ชมบรรยากาศฟังเสียงนกได้เลยนะคะ ฟังไปเลยนะคะรดน้ำต้นไม้ด้วย นี่ค่ะรดน้ำต้นต้นไม้ด้วยนะคะ อ่า ลมพัดเย็นๆ นี่ค่ะ ชุ่มฉ่ำอากาศมันร้อนนะคะ อืม รดให้ทั่วๆนะคะทั่วๆ ชมบรรยากาศไปเลยนะคะ นี่ด้วยนะคะ ข้างบนนะคะเสียงนกเสียงแมว ชมกันไปนะคะ บรรยากาศต้นไม้นะคะใบแมงลักนะคะ นะคะ ชมบรรยากาศนะคะรดน้ำต้นไม้ นี่ค่ะดูต้นไม้แล้วกันนะคะเรารด โอ้แล้วก็รดไปข้างล่างนะ เสียงนกนะคะ จะร้อง เงียบๆนะคะ ต้นใหญ่ๆนะคะ มาชมกันเลยได้เลยนะคะ ค่ะชมบรรยากาศไปพลางๆนะคะ นี่นะคะ ชมบรรยากาศไปพลางๆนะคะ ลมพัดเย็นๆ นั่นต้นไทรนะคะ ค่ะต้นไทรต้นไทรนะคะ ค่ะบานๆนะคะ น้ำมันจะไหลไปตรงนู้นนะคะ อันนี้ก็เป็น ดอกผักบุ้งนะคะ ดอกผักบุ้ง น้ำจะไหลตรงนี้นะคะ ดอกผักบุ้งมันจะออก อันนี้เราพาชมบรรยากาศนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พามาชมบรรยากาศดีๆนะคะ ก็ตอนยามเช้านะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขนะคะ เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายจ้า